งานแต่งอลังเจ้าสาวใส่ทองเต็มตัวเลี้ยงแขกสุดหรูจัดไปเบาๆ 12 เมนู โต๊ะละ 40,000 ฮือฮางานวิวาห์ลูกสาวเศรษฐีสุดอลังการเจ้าสาวสวมทองเต็มตัวแถมงบอาหารเลี้ยงแขกอย่างทุ่มไม่อั้นจัดไปเบาๆโต๊ะละ 40,000 เมื่อเร็วๆนี้โลกโซเชียลเวียดนามได้แห่แชร์ภาพงานวิวาห์แห่งหนึ่งในเมืองฮาลองจังหวัดกวางนิงที่เรียกได้ว่าหรูหราและอลังการจัดเต็มจนทำเอาหลายคนตะลึงตามรายงานพิธีวิวาห์ครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมปี 66 โดยเจ้าบ่าวมีชื่อว่าทานเกียนส่วนเจ้าสาวมีชื่อว่าฮาวีเป็นลูกสาวของนักธุรกิจในท้องถิ่นซึ่งทันทีที่เจ้าสาวปรากฏตัวทุกคนต่างพากันตื่นตาตื่นใจนอกจากเธอจะมีหน้าตาที่งดงามแล้วยังสวมทองจำนวนมากตามร่างกายไม่ว่าจะเป็นกำไลแหวนต่างหูมูลค่าหลายพันล้านดงเวียดนามด้านเมนูอาหารเลี้ยงแขกนั้นก็หลากหลายมีมากถึง 12 เมนูซึ่งแน่นอนว่ามีอาหารหรูแล้วก็ราคาแพงอาทิเช่นปูยักษ์ย่างเกลือและหัวหอมหอยเป๋าฮื้อปรุงรสกับเห็ดหอมเนื้อออสเตรเลียราดซอสพริกไทยดำและอื่นๆมูลค่ารวมทั้งหมดอยู่ที่ 28 ล้านดองหรือราวๆ 39,000 บาทต่อโต๊ะนอกจากนี้สถานที่จัดงานก็ยังมีพื้นที่มากกว่า 1,000 ตารางเมตรเพื่อต้อนรับแขกที่มาร่วมงานกว่า 1,000 คนภายในถูกตกแต่งไปด้วยดอกไม้สดซึ่งมีค่าใช้จ่ายการตกแต่งทั้งหมดอยู่ที่ราวๆ 2,000 ล้านดองเวียดนามหรือว่า 2.8 ล้านบาทปัจจุบันฉันอยู่ที่กวางนิงคอยดูแลธุรกิจของครอบครัวฉันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่หลายคนให้ความสนใจงานแต่งฉันขอขอบคุณทุกคนที่ส่งคำอวยพรฉันคิดว่าใครๆก็อยากจะมีงานแต่งในฝันทั้งนั้นซึ่งงานครั้งนี้เราช่วยกันทำฉันและครอบครัวออกแบบงานแต่งอย่างดีและอิงตามความเห็นของแต่ละคนเจ้าสาวได้มีการให้สัมภาษณ์